ขอเจริญพร คณะ ผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน วันนี้ก็ยินดี ที่ได้มีโอกาส แนะนำโครงการ เล็กๆโครงการหนึ่งของวัดสิรินธรวรารามภูพร้าว มีชื่อว่าอคิรานังเภสัชพิรม เป็นโครงการเกี่ยวกับทางด้านสุขภาพ ภายในวัด เนื่องด้วยโครงการนี้เกิดขึ้นจาก ทางวัดเนี่ยได้รับ <coughs> บุคคลผู้ที่มาประพฤติปฏิบัติบ้างบางส่วน บุคคลที่มีความตั้งใจ จะมาสงบ แต่ด้วยสภาวะหลายอย่าง เช่นบางคนติดสุรา บางคนมีปัญหาลมชัก บางคนมีปัญหาทางด้านสมอง ซึ่งบุคคลเหล่านี้จะแทรกซึมอยู่ในชุมชน พอได้มาอยู่ที่วัดเนี่ย เรามีเวลาได้ศึกษาดูแลตัวเอง จึงได้ค่อยๆเห็น ว่าหลายคนหลายท่าน มีความประสงค์จะ บำบัดตัวเองด้วยธรรมชาติด้วย ศีลด้วยการภาวนา แต่บางทีอาการเหล่านั้นเนี่ยหนักเกินไปที่จะใช้ ธรรมชาติตรงๆ ทางวัดเลยทำโครงการขึ้นมาเป็นการใช้สมุนไพรบำบัด เริ่มต้นจากคนที่ติดสุราเรื้อรัง เริ่มต้นจากคนที่เป็นลมชัก และโรคจิตประสาท จะมีอยู่3คนที่เป็น ศิษย์วัด ก็เริ่มดำเนินงานมาประมาณปี 2561 ถึง 62 เป็นจุดเริ่มต้น เริ่มต้นก็คือส่งลูกศิษย์เนี่ยไปอบรมและศึกษากับทางกรมแพทย์บ้าง ทาง อย่างเช่นอาจารย์เดชา ท่านไหนที่มีความรู้องค์ความรู้ด้านการบำบัด ด้วยกัญชาก็ดี ด้วยลำโพงก็ดีด้วยพืช บางอย่าง ที่มีคุณสมบัติพิเศษจึงต้องมุ่งไปที่ศึกษาตรงนั้นเลย จึงได้กลับมาแล้วก็มาทำเป็นโครงการอคิรานังเภสัชพิรม ซึ่งแปลว่าผู้ไม่ป่วย เภสัชพิรมก็จะแปลว่า หมายความว่าการใช้สมุนไพร ให้การจรรโลงจิตใจส่วนหนึ่ง ดังนั้นมันก็จะไม่มีแต่กัญชาหรอกที่จะจรรโลงจิตใจบางอย่างก็ช่วยได้ ช่วยได้มากกว่านั้น พอโครงการนี้ดำเนินมาเนี่ยก็จะได้ผลค่อนข้างได้ผลเร็ว พอได้ผลเร็วเนี่ยมีคนสนใจ แล้วก็ส่งลูกหลานบางคนมา คราวนี้ไม่ใช่แต่โรคเหล่านี้แล้วจะเป็นโรคป่วยมากขึ้นมากขึ้นจนถึงขั้นเป็นมะเร็ง ก็ใช้โครงการนี้บำบัด จากการบำบัดแล้วเราก็ศึกษาเพิ่มเติมก็ได้พัฒนาตำรับยาขึ้น เป็นส่วนๆผ่านการสกัด เรียนรู้จากการสกัดเพื่อออกมาเป็นเนื้อวัตถุดิบและเอาเนื้อวัตถุดิบเหล่านั้นมาปรุงผสมใหม่ตามหลักการของแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก พอเราผสมใหม่เราก็ได้เกิดตำรับเป็นตำรับเวชซึ่งมีน้ำมันและก็มี ผงแห้งที่เป็นน้ำมัน แล้วก็ใช้สิ่งเหล่านี้ในการบำบัดแล้วก็ดูแล ผู้ที่เข้าโครงการด้วย พอระยะการทำงานนานขึ้นนานขึ้นตำรับยาเราก็มากขึ้นพร้อมกับวิธีการผสม ที่มากขึ้นด้วย ยาก็จึงมีอีกกลุ่มหนึ่งคือเป็นกลุ่มฟื้นฟู พัฒนายาเนี่ยคือเร็วกว่ากำหนดเดิมจากเดิมคิดว่าการทำโครงการเนี้ย สัก5ปีเราควรจะได้หมอพื้นบ้านสัก1ท่านแต่ปรากฏว่าเราทำงานไปได้3ปี เกิดเป็นหมอพื้นบ้านโดยความร่วมมือระหว่างครูบาอาจารย์หลายๆท่าน เช่นทางม.อุบล ทางโรงเรียนเบญ ทางสสจ.คณะแพทย์แผนไทย แล้วก็จะมีราชภัฏอยู่ส่วนหนึ่งที่เราได้เข้ามาศึกษาเป็นครูบาอาจารย์ที่เข้ามาอบรมแนะนำก็จะมีความเชื่อมโยงหลายมิติจนได้เกิดตำรับยาเหล่านี้ขึ้น นะ ปัจจุบันนี้ก็ทำเป็นโครงการศูนย์เรียนรู้เราก็จะมีศูนย์เรียนรู้จากวัตถุดิบสมุนไพรธรรมดาพื้นบ้าน แล้วก็จะมีศูนย์เรียนรู้ในการสกัดแปรรูป แล้วก็มีคลินิกกัญชาทางการแพทย์ เกิดขึ้น ปัจจุบันนี้ก็ได้รับการรองรับจากกรมแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกให้เป็นหมอพื้นบ้านและเป็นผู้อบรมเป็นวิทยากร ให้กับบุคลากรทั่วประเทศ ผ่านกระทรวงสาธารณสุข บุคคลที่จะเข้ามาใช้บริการหรือร่วมโครงการเนี่ย ก็ให้มีบัตรประชาชน เดินเข้ามาที่คลินิกก็จะให้ลงทะเบียน เข้ามาช่องแรกเนี่ยก็คือเราจะมาวิเคราะห์สอบถาม แล้วก็ประเมิน การป่วย ด้วยหมอพื้นบ้านแล้วเราก็จะจ่ายยาเป็นตำรับที่เห็นสมควรแล้วว่าควรได้รับ ตรงนี้เป็นธรรมทานไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วแต่จะทำบุญเอา ส่วนที่2ก็จะเป็น วิสาหกิจอาคิรนังวิสาหกิจนี้จะเป็นผู้ support หรือดูแลค่าใช้จ่ายของหมอพื้นบ้านที่ได้จ่ายไป ซึ่งโดยปกติก็จะไม่ค่อยเพียงพอวิสาหกิจจะต้องทำหน้าที่ทำให้มันเพียงพอเพื่อที่เราดำเนินงานได้ต่อไป ส่วนที่3คือรพ.สต.ช่องเม็กจะเป็นผู้ปลูกให้ ดังนั้นผู้ปลูกก็จะเป็นส่วนหนึ่งผู้ดูแลค่าใช้จ่ายหรือรายได้จะเป็นส่วนหนึ่ง และก็ผู้ทำการเก็บข้อมูล ก็คือหมอพื้นบ้านก็จะดำเนินการอีกส่วนหนึ่งดังนั้นจะมี3ส่วนประกอบกันเป็นคลินิกกัญชาทางการแพทย์วัดสิรินธรวรารามภูพร้าว พอเราจะวิเคราะห์โรคเราก็จะทำเป็นประมาณ4กลุ่มตอนนี้แบ่งเป็น4กลุ่มกลุ่มที่1คือระบบทางเดินอาหารพวกนี้เป็นกระเพาะกรดไหลย้อน มะเร็งลำไส้ อีกระบบก็คือระบบทางเดินปัสสาวะ คนนี้จะเป็นต่อมลูกหมากโต มะเร็งต่อมลูกหมาก มดลูกรังไข่ ฤดู ตลอดถึงพวกถุงน้ำดี ไต อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นระบบเลือด กลุ่มพวกนี้จะเป็นปวด คอบ่าไหล่ปวดเการูมาตอย เการูมาตอย แล้วก็ไทรอยด์ต่อมน้ำเหลือง จะเป็นกลุ่มเลือด กลุ่มไหลเวียนและ กลุ่มที่3คือระบบหายใจ ก็จะเป็นกลุ่มสูบ กลุ่มควัน คือการสูดควันเข้าไป หรือการพ่นน้ำกลั่นเข้าไป เพื่อทำลดการอักเสบ นี่มีอยู่4กลุ่มหลักๆ คราวนี้พอบุคคลที่เข้ามาทำการรักษาใน4กลุ่ม เราก็ทำการบันทึกข้อมูลไว้เป็นครั้งที่1 ครั้งที่2มาอีก เราก็จะบันทึกอีก ตรงนี้จะเป็นข้อมูลที่เราไว้เปรียบเทียบ และส่วนใหญ่ผู้มารับครั้ง2ครั้งบางคนก็ดีขึ้นเขาก็หยุดใช้ยา ถ้าเกิดเขาไม่ดีเขาก็มาใหม่ ก็จึงจะแนะนำว่าตรงนี้เป็นทางเลือก การรักษาโรค ก็ทำให้ดีขึ้น ที่เหลือต้องดูแลตัวเอง เพราะสังขารมันมีแต่เสื่อม รักษาอย่างไรก็ไม่หาย ทุกคนต้องตาย ตรงนี้จะต้องบอกชัดเจนว่าทุกคนยังไงก็ต้องตาย รักษาอย่างไรก็ต้องเสื่อม ดังนั้นก็ทำให้ดีที่สุด ดูแลให้ดีที่สุด ทางนี้จะช่วยลดเวทนาให้ เพื่อให้มีจิตใจที่เข้มแข็งสมบูรณ์ พร้อมที่จะมีชีวิต สู้อยู่ต่อไปอย่างไม่สิ้นหวัง จุดหนึ่งก็คืออยากเป็นจุดที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนสิ้นหวัง คนที่ป่วย คนที่คิดไม่ดีคิดลบ หลายคนมักจะมีอาการเขาเรียกโรคซึมเศร้าแฝงอยู่เสมอกับผู้ป่วย พอมีอาการป่วยมากๆ บางคนเขาท้อแท้แล้วก็ซึมเศร้า คนเหล่านี้ก็คือไม่มีที่พึ่ง ค่าใช้จ่ายสูง เงินไม่มี ตรงนี้จะเป็นทางออกให้กับกลุ่มคนเหล่านี้ นั้นวัดก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องไปทำอะไรมากไปกว่านี้ ทำแค่ดูแลชาวบ้าน ผู้คนที่เขาต้องการทางเลือก แล้วก็มีใจที่จะดูแลตัวเองด้วย นะ ก็ไม่ได้เป็นนำเสนอ หรือนำโฆษณามากจนคนรู้จัก แต่ที่คนรู้จักมาจากการบอกต่อ ปากต่อปาก ผู้ป่วยต่อผู้ป่วยเสียมากกว่า ปัจจุบันก็ได้แจกจ่ายยาเนี่ยก็น่าจะทั่วประเทศ เพราะว่างดการเดินทางให้คุยเอาผ่านไลน์แอปพลิเคชัน โดยตรงกับหมอพื้นบ้าน ที่วัดถือว่าเป็นศูนย์วิจัยก็จะมีการทดลองปลูกเพื่อทำเมล็ดพันธุ์เป็นของตำรับยาเอง ก็จะปลูกเพื่อทำตำรับ ส่วนที่รับบริจาคเราค่อยเอามาร่วมทีหลัง นะก็จะมีศูนย์ เพาะศูนย์ปลูก ศูนย์ศึกษาแปรรูป สกัด แล้วก็ จ่ายยา จะมีครบอยู่ ราชภัฏที่จะมาร่วมอยู่โดยตลอดนี่น่าจะเป็นงานด้านนาฏศิลป์ งานดนตรี งานศิลปะ อันนี้ส่วนหนึ่งแล้วเก็บงานวิจัยชุมชน ตรงนี้เขาจะมาดูเป็นภาพใหญ่ ทางวัดก็ได้มีโครงการประมาณ 3 โครงการหลักๆ คือ 1 ด้านสิ่งแวดล้อม เรียกภูพร้าวโมเดล ตัวนี้จะทำด้าน PM 2.5 ไฟป่า ฝายชะลอน้ำ ตัวนี้ก็เป็นสุขภาพเชิงธรรมชาติ โครงการที่ 2 คือเมืองเรืองแสง จะเป็นงานชุมชนที่จัดกิจกรรมร่วมกับภาครัฐและมหาลัย ก็จะออกแบบกิจกรรมต่างๆ ให้เป็นปัจจุบัน นำวัฒนธรรมต่างๆที่เป็นของดั้งเดิมมาประยุกต์เพื่อให้เข้ากับ ยุคนี้ โครงการที่ 3 คืออคิรนังเภสัชพิโลม คือการดึงเอาตำรับยาโบราณ มาประยุกต์ใช้ กับคนปัจจุบันตามโลกปัจจุบันที่เป็นอยู่ ขออนุโมทนากับ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีที่มอบ ปริญญากิตติมศักดิ์ สาขาการแพทย์แผนไทย ไว้ที่วัดสิรินธรวรารามภูพร้าวแห่งนี้ ส่วนหนึ่งก็จะเป็นขวัญและกำลังใจของผู้ทำงาน และผู้มาร่วมโครงการทั้งหลายที่เขามาฝากความหวังฝากชีวิต ซึ่ง โลกวันนี้มัน <coughs> มีความเจ็บป่วย ความทุกข์ทรมานค่อนข้างเยอะทั้งทุกกายทุกใจ จิตใจก็อ่อนแอบอบบาง ดังนั้นก็จะเป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่จะช่วยพยุง สิ่งที่ยากๆประคับประคอง ให้อยู่ในร่องอยู่ในรอยมากที่สุด ขออนุโมทนาอีกครั้ง